จิตวิญญาณนักเดินทาง นานๆครั้ง ฉันจะได้แวะมาที่นี่ มุมสงบที่ธรรมชาติรังสรรค์ให้ มุมเล็กๆ ริมบึงน้ำใหญ่ วิวหลักล้านที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใด แต่กลับเติมเต็มหัวใจได้มากกว่าสิ่งใด แต่เช้าวันนี้ สิ่งที่สะดุดตามากกว่าเสียงนกร้อง หรือสายลมเย็น คือกองขยะที่ถูกทิ้งเอาไว้ เศษโฟม ถุงพลาสติก ขวดน้ำ และกลิ่นหมักหมมที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้ ความรักและความกรุณา ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการกระทำเล็กๆ ที่เราเลือกทำในทุกที่ที่เราไปเยือน การได้ก้มลงเก็บสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา แต่ทำเพื่อธรรมชาติ เพื่อให้ผืนป่านี้หายใจสะอาดได้อีกสักวัน บางครั้ง เราอาจคิดว่า แค่คนเดียวจะไปเปลี่ยนอะไรได้ แต่ถ้าเราทุกคนต่างลงมือ แม้เพียงหยิบขึ้นมาคนละชิ้น โลกนี้จะน่าอยู่ขึ้นแค่ไหน นี่คือสำนึกรู้คุณ ขอบคุณธรรมชาติ ที่ให้เราพักพิง ให้ความสงบ ให้แรงบันดาลใจ และถึงเวลาที่เราจะคืนสิ่งเล็กๆกลับไปบ้าง เราทุกคนคือนักเดินทางที่ควรมีหัวใจอ่อนโยน และมือที่พร้อมดูแล จิตวิญญาณนักเดินทาง คือหัวใจที่พร้อมเคลื่อนย้ายไปตามสายลมและกาลเวลา เรียนรู้ยอมรับ เราไม่ได้ออกเดินทางแค่เพื่อไปถึงจุดหมาย แต่เพื่อค้นพบความงามอันเรียบง่าย ความเงียบที่เยียวยาและความหมายลึกซึ้งในทุกก้าวย่าง ทุกที่ที่เราไปเยือน ล้วนทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ในหัวใจ บางครั้งเป็นบทเรียน บางครั้งเป็นแรงบันดาลใจ และบางครั้งก็เป็นความรักเล็กๆ ที่ทำให้เราอยากเป็นมนุษย์ที่อ่อนโยนขึ้น สื่อสารจิตวิญญาณผ่านการใช้ชีวิตนักเดินทางที่แท้ไม่ได้ทิ้งร่องรอยทำลายไว้ข้างหลัง แต่ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มและความสะอาด สำนึกรู้คุณขอบคุณธรรมชาติ ทั้งความคิดคำพูดและการกระทำของเรา จงสมดุลและอ่อนโยน หากคุณดูคลิปนี้ลองทำสิ่งเล็กๆ เพื่อธรรมชาติรอบตัวบ้างนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเสี้ยวธรรมชาติเสียงลมหายใจและจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVILIFE ลมหายใจอิสระ